ตาเอ๋
ทุกคนค่ะ
แทนคุณครับ มองกล้องหน่อยครับ
ลิงอยู่ข้างๆค่ะ
พี่เป็นเงินครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาเล่นกับน้องแทนคุณครับ แทนคุณมองกล้องหน่อยเร็วพี่เป็นเงินหยอกแทนคุณหน่อย พี่เป็นเงินหยอกแทนคุณให้หัวเราะหน่อยเร็ว
เป็นคุณ
เร็วเร็ว ได้กี่เดือนแล้วนะเจ็ดเดือนแล้วครับ
หรือว่าหนูอยากเอาตุ๊กตาไว้ข้างๆหนูเนี่ย
แทนคุณ
เดี๋ยวจะเอาตุ๊กตา
แทนคุณไม่มองกล้องเลย
ตุ๊กตา ตุ๊กตา
แทนคุณครับ แทนคุณครับตุ๊กตาอยู่นี่ครับ
ตึ้ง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  อ่ะ โอ้
ไหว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 
นี่ อืม เป็นไง ชอบไหม
กัดอย่างเดียวเลย เห็นอะไรก็เอาเข้าปากหมดเลย แทนคุณขี้ดื้อนี่ฮะ แทนคุณ
กันแล้วก็ยิ้มกันแล้วก็ยิ้ม ยิ้มนี่นะ
แทนคุณครับ
หนึ่ง
แทนคุณครับ เจ็ดเดือนกว่าแล้วครับ เจ็ดเดือนหกวันแล้วนะครับ ตาเอ๋
สอง
โอ้